สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามา มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกๆวัน <laughs> มีความสุขก็ขอบคุณทุกๆคนไปด้วย ส่งอะไรอะพลังแห่งความสุขให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แม่หมอเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ มีความสุขนะแม่หมอแบบเวลาที่เห็นทุกๆคนน่ะแบบ เอ่อ รู้สึกว่าสิ่งที่แม่หมอทำมันมันมันทำให้ทุกคนเวลาเข้ามาดูแล้ว รู้สึกว่ามีกำลังใจไปด้วยแม่หมอก็มีความสุขไปด้วยนะคะอืมก็เลยอยาก ส่งพลังงานความสุขนะคะให้กับทุกๆคนด้วยนะคะเออมันมีสิ่งหนึ่งวันเนี้ย <laughs> ที่แบบ มันมันมันก็เข้ามาเนาะ เออจริงๆแบบ แม่หมอก็เอออย่างอย่างที่แม่หมอเคยบอกไปว่าตอนนี้แม่หมอก็จะแบบมาทำเต็มตัวละเกี่ยวกับ งาน ตรงเนี้ยนะคะที่แม่หมอทำอืม เพราะว่าแบบไม่ได้ทำงานประจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออบางทีมันก็จะมีแวบๆเข้ามาด้วยนะเออเหมือนมาเป็นบททดสอบเราเหมือนกันนะอันนี้ก็แชร์กันฟังนะคะ แชร์ประสบการณ์เนาะ แบบเออมันมันมันจะโอมันมันแบบบางทีมันแวบๆเข้ามาว่ามันจะโอเคไหมเราจะแบบ มันมันจะนำพาเราให้แบบ เราจะมี รายได้หรือสิ่งที่มาสนับสนุนตรงนี้แบบ พอเพียงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ไม่ได้ทำงานประจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ทีนี้มันมีคำหนึ่ง เออเพราะว่าเราอะศึกษาด้านพลังงานใช่ไหม เออและก็มีความ เชื่อนะคะมันต้องมีความเชื่อแล้วก็มีความไว้วางใจมากพอเออในสิ่งในสิ่งที่เราทำอะ ว่าแบบเมื่อเราส่งพลังงานดีๆออกไป เราก็จะได้รับพลังงานดีๆได้รับสิ่งดีๆตอบกลับเข้ามาเหมือนกันว่าเหมือนเมื่อไหร่ที่ vibration เราดีอย่างที่แม่หมอบอกตลอดแต่ว่าอย่างว่านะคะคนเรามันมีแบบ ความคิดมีธาตุขันธ์เนาะเออบางทีมันก็สวิงได้เอออย่างแม่หมอเนี่ยบางทีก็เป็นแบบรู้สึกกังวลเหมือนกันแล้วมันแบบตอนที่แม่หมอกังวลนะเนาะ มันมันก็เป็นแค่แบบช่วงสั้นๆนะไม่ไม่ได้เป็นแบบบ่อย แต่ว่าพอตอน <coughs> มันจะ <coughs> ขออภัยค่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกกังวลแล้วมันมีคำหนึ่งขึ้นมาว่า วางใจให้เป็นก็จะเห็นความมหัศจรรย์ เออ จริงๆ มันเหมือนเป็นเสียงภายในที่ขึ้นมาเลยอะ ตอนที่แม่หมอกำลังแบบมีความคิดกังวลอยู่กับเรื่องเนี้ย เออ จริงๆ แม่หมอก็เลยแบบ เอ้ย เดี๋ยวแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเราทำคลิปวันนี้แม่หมอจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนฟัง เนาะ ว่าแบบมันขึ้นมาแบบเป็นคำคำเนี้ย ซึ่งแม่หมอไม่เคยแบบ ไม่เคย ไม่เคยนึกขึ้นมาเป็นประโยคอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วมันแบบวืบขึ้นมาแวบขึ้นมาเลยอะว่าวางใจให้เป็น แล้วเธอจะเห็นความมหัศจรรย์ เออ ประมาณนั้นน่ะ แม่หมอก็เลยโอเค ขอบคุณ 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 <laughs> เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็แบบทุกๆวันเนี่ยแม่หมอก็เห็นความมหัศจรรย์อยู่แล้วนะ เออ ในสิ่งที่ทุกๆคนมอบให้เนาะ การ support ไม่ว่าจะเป็นการ subscribe หรือคอมเมนต์ใดๆก็ตาม แม่หมอรู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกัน เออ แล้วก็ทำให้แม่หมอมีความรู้สึกว่า อิ่มใจอะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำ เอ่อ ทุกคนเห็นคุณค่า ถึงให้การตอบรับแม่หมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แม่หมอก็เลยอยากตอบแทนทุกคนด้วยการที่แบบเวลามีอะไรที่มัน มันดีๆ หรือว่าเป็นสิ่งดีๆอ่ะ นอกจากการเปิดไพ่เนี่ย แม่หมอก็เลยแบบอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกๆคน เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยอย่างเงี้ยนะคะ เออ โอเคค่ะ <laughs> ยาวเลย <laughs> โอเค เรามาสับไพ่กันนะคะ ทุกคนวันนี้ ถือว่าเป็นการคุยกันบ้างเนอะ ก่อนที่จะแบบเปิดไพ่เหมือนเราได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยเนาะ อืม สามใบนะคะ อืม แทบจะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยพลังงานวันนี้ นะคะ เออ แต่ keyword ของใบแรกเนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า เขาอะเอ่อไพ่อยากจะแนะนำพูดถึงเรื่องการรักษาขอบเขตให้กับตัวเอง อย่างเงี้ยนะคะ เออ มีแบบมีสเปซให้กับตัวเองอะ แล้วก็รักษาพื้นที่ของตัวเอง อืม แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ในในไพ่ใบเนี้ย นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรา บางทีอ่ะเราเป็นเป็นคนที่มีน้ำน้ำใจกับคนอื่น จนบางทีอะค่ะ คนอื่นอ่ะ ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เราสูญเสีย พื้นที่ของตัวเองไป อืม นะคะ เพราะว่าก็อาจจะมีคนที่คิดว่า เอ้ย คุณเป็นคนที่ยังไงก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบ ทำให้เขาบางทีอ่ะ เขามา เอ่อ อะไรอ่ะ เหมือนกับ ไม่ ไม่ได้ให้ความ ไม่ได้ให้พื้นที่เราอ่ะ คิดว่า เขาอยากจะมา เอ่อ ไหว้วานเรา หรือ จะมาขอความช่วยเหลือเราอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราอ่ะสูญเสีย เอ่อ พื้นที่ของตัวเองไปอ่ะ เออ แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เหมือนกับว่าเวลาที่คุณจะต้องมีความเป็นส่วนตัวบ้าง อืม มีสิ่งที่จะต้องทำบ้าง เออ ดูแลตัวเองให้ความสุขกับตัวเองในเวลาที่พวกที่คุณน่ะให้กับ เอ่อ ส่วนรวมไปแล้วอ่ะ อืม แต่ ก็ จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ก็ เอ่อ คน รอบตัวเรานะคะ หรือคนที่เรารู้จักเนี่ย เขา เอ่อ ไม่ได้ให้ พื้นที่ส่วนตัวเราอะ หมายถึงว่าเหมือนลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเราอะ เวลาของเราอะ เออ โดยบางทีที่แบบ เฮ้ย ฉันมีความทุกข์ใจอะ ฉัน ฉันรู้สึกไม่ดีอะ ฉันโทรหาเธอตอนนี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเหมือนกับว่า แล้วเวลาของคุณล่ะ เออ เวลาที่คุณจะต้องดูแลตัวเองล่ะ เออ เวลาที่คุณจะให้ความสุขกับตัวเองล่ะ ไม่มีละ เออ แต่ถ้าเกิดว่า คุณเริ่มเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ฉันต้องมีเอ่อขอบเขตพื้นที่ให้กับตัวฉันเองด้วยนะ เออ balance นะคะ อืม ให้มันสมดุลในทุกๆกิจกรรมในชีวิตเราอ่ะ อืม นะคะ เอ่อ ให้ความช่วยเหลือนะคะ ให้คำปรึกษากับทุกคนแล้วนะคะ แต่คุณก็ต้องให้ความสุขเติมเต็มให้กับตัวเองด้วยเหมือนกัน เออ นะคะ ในใบแรกที่แม่หมอรู้สึก ถ้าใครยังถูกลิดรอนนะคะ เวลาที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ อืม มีพื้นกำหนดพื้นที่ขอบเขตของคุณให้ชัดเจน เออ แล้วคนรอบๆตัวคุณเนี่ย เขา ก็จะชัดเจนเมื่อคุณชัดเจนด้วย เออ นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากว่า เฮ้ย โอเค ช่วงหลัง สามทุ่มไปแล้วเนี่ย ฉันจะไม่รับ โทรศัพท์แล้วนะ ฉันจะขอเวลาเป็นส่วนตัวนะ ฉันจะมีเวลาให้กับตัวเองนะ เออ อย่างเงี้ย เป็นลักษณะแบบเนี้ยนะคะ ทุกคนก็จะรู้แล้ว โอเค หลังสามทุ่มฉันโทรไม่ได้แล้วนะ เออ นั่นแหละ เพราะว่าเป็นเวลาส่วนตัวของเขาแล้ว อืม แต่ถ้าคุณไม่กำหนดขอบเขตให้มันชัดเจนนะ เออเขาโทรมาเมื่อไหร่ คุณก็รับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุยยาวจนแบบไปกินเวลาพักผ่อนของคุณอย่างเงี้ย ไม่ใช่ละ อืม อันเนี้ยคือไม่คุณไม่รักษาพื้นที่หรือว่าขอบเขตของคุณแล้วคุณไม่มี ไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนให้กับตัวเองแล้วก็ทุกๆคนละ อืม เขาก็จะไม่เมื่อคุณไม่ได้มีเส้นแบ่งให้เขาชัดเจน เขาก็จะไม่ชัดเจนกับคุณเหมือนกัน เออ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่า เมื่อไพ่ใบนี้ออกมาน่ะ แม่หมอก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ สิ่งที่แม่หมอพูดบางพลังงานยังเป็นยังยังยังเอ่อเป็นแบบนี้อยู่แต่บางพลังงาน กลับมาเอ่อรักษาพื้นที่รักษาขอบเขตของตัวเองได้สมบูรณ์แล้ว อืม หรือบางพลังงานก็กำลังคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องปรับเปลี่ยนแล้ว เออ เป็นอย่างนี้นะคะ ที่แม่หมอรู้สึกอะนะ มีทั้งสามรูปแบบเลย นะที่เข้ามา อืม นะคะ แล้วเมื่อคุณเนี่ย มีการมีมีเอ่อเวลาหรือว่ารักษาพื้นที่ของตัวเองให้เวลามีขอบเขตให้กับตัวเอง ได้มีความสุขนะคะ ทุกคน ก็จะเห็นคุณเนี่ยเหมือน Knight of Swords ไปเนี่ย อืม คือแบบ จะมามันมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเฮ้ยคุณเด็ดขาดนะ อืม แล้วคุณก็แบบในในสิ่งที่เขามองคุณน่ะเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าคุณน่ะเก่ง นะคะ คุณเก่งทุกอย่างมี passion เหมือนกับว่าคุณสามารถแบบเป็นที่พึ่งของพวกเขาได้อะเออในลักษณะแบบนั้น นะคะ แต่ว่า ในในในเวลาเดียวกันเมื่อคุณ เนี่ย ทำในใบแรกเนี่ยในไพ่ใบแรกเนี่ยให้มันโอเคแล้วเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยมันเหมือนมา support กันน่ะเออเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่เด็ดขาดนะเวลาที่อะไรที่บอกว่าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้เมื่อไหร่ ก็คือไม่ได้อืม เขาจะไม่วอแวร์แล้วก็ไม่งอแงกับคุณเลยแล้วในสุดท้ายเมื่อคุณแบบ ปรับสมดุลทุกอย่างให้มันดีหมดแล้วเนี่ยในชีวิตน่ะนะคะเออทั้งการมี boundary ให้กับตัวเองเออแล้วก็ เนี่ยมีความเด็ดขาดนะคะในทุกๆเรื่องเออมีขอบเขตที่ชัดเจนให้กับทุกๆคนแล้วคุณก็จะกลายมาเป็น The Emperor ไปเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะว่าเขาจะมองว่าคุณที่นี่แบบ เออโว้ยฉันอยากเป็นเหมือนคนคนนี้จังเออเพราะบางคนน่ะเขามันยากจริงๆนะการที่จะแบบบางคนเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นไม่ได้แต่คุณเป็นได้แน่นอนเพราะว่าถ้าไพ่ขึ้นแล้วเนี่ยแสดงว่าเนี่ยในสามในสามพลังงานที่เข้ามาน่ะถ้าคนยังไม่เป็นเดี๋ยวคุณจะเป็นแล้วคนที่รู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยน นั่นแหละคุณเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนได้แล้วก็พลังงานที่สามคือคุณเป็นแล้วตอนนี้เออนะคะ เนี่ยและ The Emperor นี่คือเป็นที่สุดละ คือมีความ มีเหมือนเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในตัวเองอะเออแล้วทำให้คนอื่นน่ะเกรงใจเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะเออแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะใน The Emperor วันเนี้ย อืม เก่งมากๆเนี่ยแล้ว ไพ่ได้สำรับเป็น ห้าถ้วยใบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณคนเก่าอะอย่างที่แม่หมอบอกว่าเป็นสามพลังงานที่เข้ามาแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าบางพลังงานอะ กำลังจะแบบมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่จุดเดิมแล้วแล้วคุณคนเก่าคุณได้ คุณจะปล่อยหรือว่าละทิ้งเขาไปแล้วอะคุณจะไม่ใช่คนคนนั้นแล้ว คุณจะสามารถมีขอบเขตพื้นที่ให้กับตัวเองจนคุณกลายมาเป็น The Emperor เนี่ย อืมหรือบางคนในพลังงานก็เป็นแล้ว ทำทุกอย่างเนี่ยและคนรอบข้างของคุณก็เห็นว่าคุณเป็นเอ่อ มีพลังอำนาจในตัวเองอะเออแล้วมีความเกรงอกเกรงใจให้กับคุณอะ อืมนะคะเพราะเมื่อในอดีตเราเคยเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนจนกลายมาเป็น The Emperor ใบนี้แล้วอะแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะเออวันนี้พลังงานมาเกี่ยวกับการรักษาพื้นที่ขอบเขตให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ย นะคะเขารู้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เรา เอ่อต้องเกรงอกเกรงใจเราด้วยนะคะเออ เราเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มีเมตตาอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวคุณอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย บางทีมันทำให้คนอื่นคิดว่าตอนไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยอันเนี้ย คือมันจะทำให้ชีวิตเอ่อชีวิตคุณต่อไปอะมันไม่โอเคไงเพราะว่ามันไม่เอ่อไม่สามารถที่จะกำหนดขอบเขตพื้นที่ให้คุณได้อย่างนี้ไม่โอเคแหละ อืม แต่ว่าพลังงานที่เข้ามาวันเนี้ย คุณรู้แล้วแล้วคุณพร้อมเปลี่ยน นะคะในพลังงานแรกแล้วก็พลังงานสองคืออย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณ คุณแบบ พร้อมแล้วตั้งใจที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับพลังงานที่สามก็คือคุณได้เปลี่ยนแล้วอืมตอนนี้นะคะกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนและแน่นอนให้กับตัวเองให้กับทุกคนได้เห็น โอเคค่ะวันนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะแม่หมอว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่แบบมันโอเคนะเพราะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าเอ้ยพลังงานมันมันหลากหลายแล้ว เข้ามาเออไพ่อยากแนะนำอะไรคุณอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นแบบ เรื่องดีๆนะแม่หมอว่าแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าไพ่ก็ส่งพลังงานดีๆให้คุณด้วยว่า คุณทำได้ คุณจะมาเป็น The Emperor ใบนี้ได้แน่นอนในเรื่องของการกำหนดขอบเขตของตัวเองที่ชัดเจนเนี่ย โอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอเนาะแล้วก็ พบกันใหม่ใน Random ถัดไปนะคะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ